สอง เด็กๆ ไม่มีไลฟ์สด ตั้งเต็นท์เสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมอาหวนเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหมโจ้อะ
โอ้มึงจะเหนื่อยได้ไงมึงไม่มาขด
ยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยแมทธิว
ริชชี่เหนื่อยไหม
Make the fire. You wanna make the fire?
Fire now?
เออ
ตอนเย็นเฮ้ย
เฮ้ยครูไม่ใช่ครูเวน
ลม อากาศไม่เย็นมากค่ะวันนี้
โยก โยก จ่อก่อไฟเลยอ่ะ อ๋อก่อไฟไล่ยุง
อ๋อ
เอาริชชี่ก๊อตไปไหน
โยก ก่อไฟไล่ยุงนี่คือเอาเล็กๆใช่ไหมครับ
ที่ โอ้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 เดี๋ยวให้เขาหักให้ดีกว่ามั้งลูก ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บลูก แม่ชิวไม่ได้ไม่ได้ เอาไปให้หยกทำ
มามึงแสบเก้าอี้ อ๋อ
ย้าย
โจ้ยังไงวะ
ไปไปหรือยังไปเป็น
ยังไง
สเกลไหม ไม่น่าจะหักลูก นี่นี่นี่
แทรกเข้าไป
ใครไปเป็นสเกลมาแล้วบ้าง เสีย หมดแล้วเหรอ
เอ้ยเสียงหักแต่ไม่หัก
เป็นทหารก็เขามีอะไรให้หมดเลย
ลมเย็นๆเริ่มมา
ตายทหารคนไทยตาย
วิดพื้นอย่างเดียว
ไม่ใช่ฐานครับรอรอ แค่รอรอ
หักยากแมทธิวมันเหนียวยก
ม่อนระวังไม้
ไม่หักลูกยาก
แค่หักละ
เร็ว
โน่
มาเดี๋ยวหน่อย
อันตราย
มือนะม่อน
เจ็บมือ ใช่
ม่อนจะเจ็บมือ
ไม่เอาลูก
โคตรไม่หนัก
ไม่ได้ไม่ได้หักไม่ได้ เหนียวอยู่
มอสมันหักไม่ได้มันเหนียวมันยังยังไม่ไม่ไม่
โอ้ยก็เพราะพวกมึงไม่พยายามอ่ะ
แล้วทิว
เอาอันเล็ก
เดี๋ยวกระโดดถีบให้
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ม่อนเดี๋ยวเจ็บมือนะ
เออว่ะ
มันก่อฝั่งนั้นมันใบไม้มันแทรก
ดึงไม่ออกอีกโอ้ หาอันที่มัน
เอาแล้วก๊อตหายไปไหนเอาอยู่ในบ้านไม่ใช่ ค่ะ
นี่น่าจะยากอยู่ขยับมา
เดี๋ยวคืนนี้เราจะสุมไฟตั้ง ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยแหละจะหักแล้ว
ดูได้ไหม
ฮูและกินวอกินวอคือปีใหม่ New Year ของลาฮูแล้วก็อันนี้เราเรียกว่าเต้นจะคือนะคะภาษาอังกฤษก็ลาฮู dance ปกติเราจะเต้นทุกๆเทศกาลปีใหม่เราจะเต้นเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะอันนี้ไม่ใช่โชว์นะ
เต้นแบบไม่หยุด
เป็นการเต้นเพื่อฉลองด้วยกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเต้นแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปเต้นกับเขา ถ้าเราไม่เต้นเนี่ย
ฉี่ไล่
ถือว่าลงดอยไม่ได้ โอเคลุงจะแลเป่าเลย
มาอยู่
ไฟไฟไฟแรงๆไฟแรงๆ ไฟ
ยับ
ชื่อไฟนะ เอาส่อง ไม่ชื่อถือ ถือถ่าย เนี่ยมันไออะไรนะไฟ ไฟใช้ไฟฉายอยู่ไหน
ทำไมจะทำอะไร จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ ทำอะไรแม่
มันมืดไปหน่อย
โอ๊ยไม่ต้องแบบนี้ดีแล้ว สวยดี แม่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ แม่ ไม่ต้องทำ
ไฟสด
ไม่งั้นแม่ต้องไปยืนฝั่งนู้นมันจะไม่มืด ไป ถ่ายจากฝั่งนู้นไม่ต้องส่อง ถ้าที่ก๊อตยืนอ่ะ
นัวโชว์หน่อยดิ step dance อะ เป็นเป็นดิ
เด็กเชียงใหม่แดนสู้เขาลูก แดนมันๆหน่อย
He's doing this on purpose.
อ๋อ มันเดินแล้วก็เดินกลับมันคือกลับแล้วก็ไปต่อ อ่ะเดินกลับ
ทางนี้แคบมากเลยทางนี้มากแล้ว
หยอกสู้ๆหยอกสู้ๆ สู้ๆสู้ๆลูก ดู